สวัสดีนะครับ โฟมหกสี่นะครับวันนี้รายงานข่าวบอลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เป็นของแอปนะครับแอตเลติโก้นะครับ ตาหมีนะครับผมนะครับ <coughs> ก็คือ มีข่าวเชื่อมโยงกับ เรือใบนะครับก็คือจูเลียนอัลวาเรซครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งเพิ่งได้แชมป์มาเลยนะครับ ก็ซิเมโอเน่นะครับมีข่าวนะครับว่าจะดึงนะครับอยากได้ตามจีบอยู่นะครับลุมจีบอยู่ อยากได้อัลวาเรสนะครับอ่าก็เป็นหน้า ตัวจบครับคมคม <coughs> แต่ต้องบอกว่าทีมตาหมีนะครับด้วยสไตล์การเล่นนะครับคือ เป็นบอลที่เหมือนคล้ายๆมูรินโญ่หน่อยนะครับ โอ้หลับ โอ้แบบเหนียวแน่นกุมจัดเลยแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่า มันจะมีเอื้ออำนวยให้กับอัลวาเรสหรือเปล่าถ้าได้อัลวาเรสจริงเพราะตอนนี้ ต้องบอกว่าตลาดนักเตะของแอตเลติโกตาหมีนะครับ เขาเสริมแบบ ยิบย่อยนะครับไม่ได้มีแบบว่าทุ่มอะไรเพราะตาหมีก็เป็นคนที่เคี้ยว โอ้เคี้ยวลากดินอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในทีมแอต ตาหมีมีนักเตะที่พอปล่อยได้นะครับ กิดมันน่าจะอยู่อยู่แล้วนะครับอ่าอย่างอย่างที่ โมราต้านะโมราต้าน่าจะสิบสามล้านปอนด์ไปเอซีมิลานละนะครับ แล้วก็ จูอาฟิกเนี่ยต้องรอดูนะครับว่าจะขายให้ใครนะครับต้องรอดูว่าจะขายให้ใครจูอาฟิกนะครับ <coughs> คือมันเชื่อมโยงกันหลายทีมมากส่วนบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มเริ่มไม่รู้ว่าจะจะเอาหรือเปล่านะครับแต่ อาร์เซนอลก็สนใจด้วยนะครับจูอาฟิกแต่ก็มันเป็นข่าวที่แบบว่ามันเชื่อมกันเยอะมากอ่านะครับ ทีนี้ เราก็ต้องมารอดูนะครับว่า ตาหมีนะครับถ้าดึงอัลวาเรสเนี่ย นะครับ เพราะมันเป็นดีลที่ จะบอกง่ายๆก็คือทุ่มทุ่มทีเดียวจบเลยนะครับเพราะตาหมีตาหมีเนี่ยก็เหมือนที่เคยเอาจูอาฟิกเนี่ยในเบนฟิก้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโคตรเยอะเลยนะครับ ซื้อมาได้เลยนะครับ ส่วนจูเลียนอัลวาเรสเนี่ยต้องรอดูว่าเรือใบเนี่ยจะปักราคาขายเท่าไหร่ แต่ผมว่าสไตล์เนี่ยถ้าไปมัด ตาหมีนะ ผมก็ชอบนะเพราะตาหมีนี่ก็เป็นทีมที่ผมชอบกันอยู่ในใจเหมือนกันนะเพราะนั่นจะเป็นศูนย์ช่วงอาร์เจนตินนะครับเนี่ยชาวอาร์เจนตินาเนี่ยจะเยอะทีมชาตินะแล้วอุท่าวันเลสมาเนี่ยมันโคตร มันก็เข้านะเข้านะแต่ถามว่า แผนการนำทีมของซิเมโอเน่เนี่ย ก็ต้องเอื้ออำนวยด้วยนะเพราะบางทีถ้าเรามองเนี่ยคือไม่อำนวยกับกับอัลวาเรสเลยนะเดี๋ยวมาก็คือแม่งจะเหมือนจูอัลฟิกหรือเปล่านะ <coughs> แต่ก็ นั่นแหละครับ ถ้าจะซื้อก็ได้ผมก็ดีใจนะเพราะ จูเลียน อัลวาเลซเนี่ยประสงค์ที่อยากจะย้ายทีมอยู่แล้วนะครับ ด้วยว่า เราต้องเป็น ที่หนึ่งนะครับจะมาที่สองของฮาแลนด์ก็คง มันมันก็คงไม่ไม่ไม่ใช่นะเขาก็อยากจะเล่นลงเล่นไม่ใช่แบบมาสำรองสำรองอะไรเงี้ยครับสลับปรับเปลี่ยนโรตรง rotation อะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าข่าวนี้ตาหมีจะได้จูเลียน อัลวาเลซทีมชาติอาร์เจนตินาไปอยู่ในทีมหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่า โมราต้าเนี่ยขายไปให้สิบสามล้านปอนด์ให้เอซีมิลานเนี่ยปึ๊บสิบสามล้านปอนด์ยังได้ใครวะ มาตามหมีตามหมีตามหมีสิบสามล้านปอนด์ แล้วมีอะไรอีกอะ เดี๋ยวต้องรอดูที่ยิบย่อยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตตลาดของตาหมีให้ด้วยนะครับก็คือมันมียิบย่อยมากนะครับแต่ส่วนมากนะพวกเนี้ยทีมพวกเนี้ยตาหมีทีมใหญ่นะอ่า แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ทีมใหญ่แต่แต่การใช้จ่ายเนี่ยคือเคี่ยวลากนินเลยจะจ่ายจะซื้ออะไรนี่แบบ โอ้นะครับ ไม่ได้เหมือนพวก มาดริดนะครับอะไรเงี้ยขนาดบาซ่าบาซ่าก็ยังก็ยังไอ้นี่เลยล้อแรงเลยแต่แต่มาดริดทุ่มทุ่มเลยครับทุ่มทุ่มตุ้มตุ้มเลยนะมาหลักร้อยล้านเลย นะครับบาซ่าก็ซื้อบ้างอะไรเงี้ยส่วนมันแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าดีลนี้นะครับมูลค่าจะเท่าไหร่ของจูเลียน อัลวาเรซ ถ้าใครชอบ ลองบอกดีว่า คุณชอบหรือไม่ชอบนะครับกับจูเลียน อัลวาเรซมาตามหมีนะครับส่วนผมผมชอบเพราะทีมเนี่ยผมผมชอบอยู่แล้ว เป็นทีมที่ bad boy ดูเดือดซึ่งซิโมเน่เนี่ยเป็น bad อยู่แล้วเท่ๆผมก็ชอบนะครับและเป็นโค้ชที่โอ้ค่านงค่าเหนื่อยมหาศาลมากกว่าเป๊กบิ๊กนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเชียร์ครับเชียร์จูเลียน อัลวาเรซจะได้ย้ายศพไปกับตาหมีหรือเปล่าในลีกสเปนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ